อันนี้คือปูดองแม่นบ่
สวัสดีจ้าแม่นางไอจ้า วันนี้สิมาต้มเขียดอีจ่าบ่าวปุ้ย
สวัสดีจ้าครับพี่น้องอ่ะ
เบิ่งตะไคร้
โอ้
จ้าหวัดดีจ้าจัดอยากแห้งจังน้อยมื้อนี้
มาอู้ได้การนะพี่น้องสวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยครับ
รายการ
มื้อนี้แลงนี้ครับพี่น้องพร้อมบักกอกโอ้เอามาแต่ไสก็บักกอก
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้าต้นพุ่น
ต้นนี้น่าหน่อยพุ่นละ
ต้นนั้นอยู่หน้าน้อย แม่น้องไอ้จ้า
ปะโถ่แม่ตู้ก็ได้ใส่สูงหลอกลาดอกสบายแท้มื้อนี้
เว้ย
โอ้ยอย่าแย่งใส่ขา
<laughs>
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
แย่ง
นี่
ไล่เดียวกัน
เอา ไล่เดียวกันเลย
คือกัน
พาแม่น้องไอเอาให้ครับ
สวัสดีครับไป
เอาสวัสดีครับอีกรอบสองครับพี่น้องบาทนี่
อย่าสั่นได้ไหม
เสียวมาให้อีกอยู่
เนี่ยห้วยมันใส่พร้อมกันบ่ได้สองตัวเด้
เสียวมาอีกอยู่
ยาเล่าอัน
อ่ะ
ยาเล่าให้
เห็นลุงดีเสียวมาอีก
เอามื้อนี้ครับพี่น้องได้เมนูหยังก่อนมื้อนี้ลืมเบิ่งให้เพิ่งเบิ่งแต่เขียดอีจ่ามื้อนี้
ต้มเขียดอีจ่าใส่ดอกแคจ้ะใส่บัก
ต้มส้ม
โอ้
ต้มส้มพี่น้องต้มส้ม
กอกต้มส้ม
ต้มส้มโอ้ยนี่ครับใส่บักกอกใส่ดอกแค่
ใส่อัน
ใส่ผักกะแยง
ใส่ผักกะแยงพอหน่อย
แอนกระแยงครับพี่น้องจะได้มาแซ่บๆกันเด้อครับแรงนี่ครับพี่น้อง
ผักกะแยงพอหน่อยปลาแดกพออีด
ครบสูตรครับพี่น้อง
สิไปยามอยู่เด้อพอ
นี่ อันแม่น้องไผไปรุ่นไปทางใดคือบ่ทันเห็นสอด
นี่รุ่นไปธุระ
ทางนี้
บักฮงกรอบกรอบ
แน่มันสิได้ตำเลยคันพี่น้องเอ้ย จะได้มาแซ่บๆกันเด้อครับมื้อนี้ต้มเขียดอีจ่าครับพี่น้องมื้อนี้ใส่บักกอกปะนะ ใส่ผักกะแยงพร้อม โอ้บรรยากาศพี่น้องคือฟ้าคือฝนครับมื้อนี้ ครับพี่น้องมื้อนี้เขียดอีจ่าลงเรียบร้อยแล้วครับเอาบักกอกลงเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
สุกแล้ว
เอาอสมลงมือเองครับมื้อนี้
แล้วพี่น้อง้
โอ ยผลเขียดอีจ่าครับ
จักสี่หน่วย
ว่าลงเลงเอาบ่สมยังก็ใส่อีก แถมพร้อมบ่นั่น
แถม
หมูเนี่ยหาบ่นี่
สี่
ที่ติเอา
<laughs> สี่หน่วยพี่น้อง
จะได้มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ต้มเขียดอีจ่าครับใส่บักกอกครับมื้อนี้
เริ่มนั่นละแม่น้องไอ้สิปรุงใบรสมา
เอาปรุงเลยแม่นบ่
เนียน
ถ้าเขาเขียดอีจ่ามาสุกโดนเด้
เนียน
ตาขาวแล้วมันสิพอซีมแล้วบ่
ได้เริ่มจบแล้วแต่ว่าไปให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยเอาบ่เป็นหยัง
ผงนัวจ้ะ
ฟังนำก็บ่ทันพี่น้องผมโน่จ้ะพุ่นนะ
<laughs> น้ำปลาจ้ะน้ำปลา
เออจังซั่นได้แหมเว้าซ่าๆจังซั่นได้แหม
น้ำปลาจ้า
เออ เอา หยังอีกเนาะบัดนี้
โอ้ก็อยู่ไกล
เออลูกก็ได้ดอก
โอ้ยพี่น้อง
เกียจังได๋บ่รู้จักความมาหาคน
เจียเลยพี่น้อง เจียจ้าเจียจ้าใส่หลายเข้ม
ใส่หลายเข้มแล้วนี่ แม่นแต่เก่าก็จั่งซั้นล่ะเผลอๆกินบ่ได้ซ้ำ
หลาย ปลาแดกใส่จักหน่อยจ้ะ
ปลาแดกพออีดครับพี่น้องลงไป
เนียนปลาแดกพออีจ้ะ
ยังอยู่เด้อพ่อเอ้ย
เดี๋ยว สุกแล้วเราจังเอา
ดอกแคใส่
ดอกแคใส่
จัดไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนพี่น้อง
ฝุ่นกำลังฟดได้ที่ได้โบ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 ได้พี่น้องเอ้ย
น้ำมะกอกกำลังเดือด
บ่แม่นไข่เขียดอีจ่าเด้อพี่น้องเอ้ยบักกอกลอยไปลอยมาอยู่ในบักกอก
บักกอกใส่บักกอก
มาเด้อพี่น้องบัดนี้
พี่น้องดอกแคจ้ะ
ใส่เลยบุบลงไปยุบป่วยสวยพี่น้องเอ้ย
ดอกแค
เอาอสมว่าเปื่อยแล้วพะนะ เอาเสียผู้เฮ็ดผู้ทำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เออ
ดอกแค
เออ ครับ มันหยังคือ ปลากระแยงครับพี่น้อง
แย่งพี่น้อง
ปลากระแยงพี่น้องเอิ้นพอน้อย ก็แมวปางครับ หอมโดนหอมทนนั่น
หอมคักหอมแหน่
ส่วน
ใส่ทั้งอันนี้เลยเด้บ่เนาะ
ใส่ลวดสมุนไพรล้วนๆนั่น
เด้
แม่น
ใส่แบบมัน เนาะปุ๋ย
เอาลงเลย สมุนไพรล้วนๆเอ้ยยามมันเอาขึ้นมันจั่งเอาขึ้นง่ายแม่นมันจั่งบ่ฟูอากลาก
<laughs> มันไปเรื่อยๆพี่น้อง จังบ่ได้ จังหอมนำกันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวให้มันสุกกันพี่น้อง
อ่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันเด้อครับบาดนี้ อ่ะพี่น้องบาดนี้ซิม
ชิมจักหน่อยกันนะบ่ปุ๋ย
ปาดฝนโลๆๆๆพี่น้องเอ้ย ต้มเขียดอีจ่าครับพี่น้องใส่บักกอก
เด้อพี่น้อง
สมบ่ ท่านได้ซิมติ
ใส่ให้ชิม
เอาคือตอนเงาเงือกเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันพอดีนะบ่ปุ๋ย
แน่
เติมปลาจักหน่อยแล้วก็
แน่พอดีแบบใดคือเติมน้ำปลา
พออย่างหมูจาง
โอ้ยันหมูจาง ฮะ
<laughs> แซ่บแล้วพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลังฝนได้ทีเลย แก๊สมีตู้ได้การนี่ลีว่ะ
ตำบักหุ่งเลย
ทางนี้ครับพี่น้องทอดหนังกบครับเสริมจังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อครับ
โอ้ฝากมาให้เนาะ
ที่เพิ่นฝากหนังกบมาให้ครับพี่น้องหรือว่าหนัง
<laughs> เห็นจั่งซี้ทอดแล้วแซ่บเด้พี่น้อง
ห่วย สำหนังแต่ลุงแล้วยังวะ
แม่น
เอาสุกแล้วทีนี้ขึ้นมาเจ้
<laughs> เดี๋ยว โอ้ยแล้วเดี๋ยวจะเดือดคักเด้อนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นหดเจ้าๆพี่น้องเอ้ยเอาขานั่นแล้วคือสีฟ้าอยู่บ่เอาเราลงแน่
ไอ้ <laughs> อย่าเฝ้า
เออ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าทำ
เออพวกน่ะพี่น้องเอ้ยมันจวดๆอ่าน เอาสีน้ำ
เติมมาเลย
มันหมูใส่กันเลยพี่น้องเอ้ยเอาคืนเลยพี่น้องเอ้ยนั่นละ
จะเฝ้าเลยแม่มันจะเป็นมัน
เอา สุกแล้ว
กรอบจักหน่อย
น้ำมันมากรอบทางนอกดอก
กรอบจักหน่อยบ่กรอบข้างนอกเลย
นั่นละ นั่นน่ะ
พี่ก่อน
พี่กี่วันนี้ดำปื้อ
บ่ดำ
ตีบัดนี้ล่ะตี
อันนี้แหละบัดเดียว <laughs> นั่นล่ะพี่น้องมัน
โอ้บัดนี้เอาเลยนั่น
นะ
มันแน่ เสด็จไปแล้วน้ำมัน
มันเสด็จ พี่น้อง
โอ้ออกมาแล้วครับพี่น้อง
มากรอบข้างนอก
ชิ้นหนึ่ง
กรอบข้างนอก
แมน
นี่โอ้พี่น้อง
พวกน่ะ หมดเจ้าเจ้าพริกท่านกับท่านได้พี่น้องเอ้ย
นี่คนนี้ของแท้ ไฟบ่ทันฮ้อนดอก
หนังกบครับหรือว่าภาพยนตร์กบ
เขียดเฮาบ่สม่ำเสมอพี่น้อง
ว้ายพวนรวมหอดหมูหมูอ่อนหมองกระทะดำปีๆเลยพี่น้องเอ้ย พวกน่ะ
ตัวกรอบ ตัวนี้ตัวนี้
ตัวใดอีก
<laughs>
แสดงว่าหลายตัว อ่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้
กรอบข้างนอก
หนุ่มทางในติ
นุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
พวกน่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ต้มเขียดอีจ่าใส่บักกอกครับทอดหนังกบตำบักหุ่งพร้อม
หอม
ว่าบางทีไปคือ
เอาช้อน
เอาซิไหมเนี่ย
หอมปูดอง
เอา
ช้อนอยู่พี่
ปูดองก็มีสองตัว
พอดีที
เป็นคู่กัน
หอมห่วยห่วย
โอ้น้ำลายแตกพี่น้อง
เอาปักน้ำบ่
เอามาโดดเนี่ย
อ่ะกับแก้ว
โอ้ยตาพร้อมพี่น้องเอ้ย
กบ
เอา
โอ้น้ำลายแตก
ครับ
แซ่บ กรอบกรอบ
สีครึมๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
ครับ
ฝนตกทางใดบุ
เด้อ
เนี่ย
แม่ยังนี่เด้อ
เด้อพี่น้อง
ต้มเขียดจ่าเฮาว่าติ
จานมาเย็นนะ
สมุนไพรอัน
จานมาเย็นนะ
หมักสมุนไพร
ล้วนๆ
หอมพอ
หอมพร้อมในบักกอกพร้อมบ่แม่นลูกชิ้น
มีบักกอกใส่น้ำกัน
แต่ว่าใส่ว่าข้าวเสียงของพวก
ขูดแห้งก็แซ่บแห้ง
ผู้ตำก็น้ำลายไหล
ขูดแห้งก็แซ่บแห้งหยา
เอา จานพี่น้องเพิ่นเสียวแจ่ว
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับเป็นรุ่นครับอีสานบ้านน้อยพอดี บ่ได้อยู่นำหมู่ยากงานคือเก่าล่ะ
นั่นแน่นี่แน่พี่น้องหลาย
นั่นแน่นี่แน่
ทอดกบเลยพี่น้องกัน
กบอีหลี
มากินข้าวสวยนำกัน หลายผู้หลายคน
กบเพิ่นส่งมาให้กับกบเฮา
อันนี้แซ่บกว่ากัน
ต่างกันบ่พี่น้อง
บ่ลองลอกนางเบิ่งวัยรุ่น
กบเป็นไงเอา
เมนูหลักคือ
ต้มเขียดยาไปก่อน
บ้านเฮาบ่ลอก
บ้านเฮานี่เป็นโต
หลายตรง
น้อยๆ
ของบ้านเฮามันส่งนอกบ่ได้คือเพิ่นเด้
จ้ะ
วันนี้จังได๋เนาะ
หือ
ยกไปหุ่นนึกไปนั่ง
บ่ได้เอา
ถึงอยู่บ่เป็นหยัง
ถึงอยู่ยา เป็นหยังดอก บ่เสียเนาะ
เร็ว
หึ ตัวใหญ่สำเร็จเด้อ
เอาเข้ามาอีกแม่ไม่กิน
อันนี้กบในเด้อบ่แม่นกบนอก
หึ
ลองเบิ่ง
มันเล็กนอกนี่บ่
มา
หมู่เขาเจ้าลอกหนังเขาเจ้าสิเฮ็ดส่งภัตตาคาร
เพิ่นเอิ้นกบภูเขาติเพิ่นรุ่น
หือ
ลางคนเพิ่นเอิ้นกบภูเขา กบภูเขา
บ่า
โอ้โหเขากินอะไรอยู่เจ้ะ
กบภูเขามันบ่เป็นซี้ ตัวส่ำกบเฮานี่ล่ะแต่มันขายาว
คิดว่ากบมื้อนี้เพิ่น
กบขายาวคือขี้
คือกบเลี้ยงเนาะ
กบเลี้ยงนั่นล่ะ
ต้มปาน
กบเลี้ยง
อืม
กบเลี้ยง
มันสิลอกออกเอาแต่เนื้อมันเฮ็ดอาหาร
กบบางชนิดก็กินบ่ได้
แม่นอยู่กบบางชนิดก็กินบ่ได้คือว่านั่นล่ะอาทิเช่นกบไสไหม้
อืม อย่าเสี่ยงหมู่นั่นติ
แม่น
โอ้ยตำบักหุ่งคือฝีมือแท้วะ ปูดองหอมน้ำปูดองบ่
ของแท้
ปลาแดกก็แซ่บ ปูดองก็แซ่บ
อันเด้อพี่น้องแฟนคลับ
คนตำก็ตำแซ่บ
เนาะ
แม่น้องไผเอง
จัดเองท่วงเองครับพี่น้อง
แซ่บอีหลีอะ
ว่าบ่แซ่บรุ่นบ่ได้กินเด้อ
บ่เป็นเด้อติ
มา
เอาผู้ใดสิมาเนาะ
โอ้
พี่น้องสิมายำ
บัดนี้ ต้มเขียดจ่าใส่ดอกแคพี่น้อง
ส่วนสีจ้าก็แซ่บพี่น้อง
คันแม่ นเราตากข้าวบ่ทันแล้วนี่
เอาสอนมั้งดิ
ใจบ่ดีแล้วเนี่ยเนาะคืนปานนี้
แม่นอยู่ เจ็บมาเรื่องตึงตั้งหรอฮอดปานนี้
ผิดกันจักเที่ยแล้วบุ
ปลูกยางคัก ต้มยาข้าวห่ม
เราสินอนแซ่บๆแม่ผู้รุ่นตวด <laughs> พวกยา
เล่นมาเรื่องตึงตั้งตัวยำ
เอ้ยแต่ว่า
คิดกันพร้อม
ปกไว้แต่ยาม มื้อแลงพี่น้องมื้อได้ขึ้นแน่ปกเลย
บ่อันทางเที่ยกับกลางคืนมันน่ะนั่นมาจังซี่แม่นหยัง มันเคยเป็นอยู่เด้คันมันมาเลือดเทือดเท่า
น่าฟังข่าวเอา
มาเลือดเทือดเท่ามาแหน่จังซี่ก็ ไข้หยังสิมันเตือนมาก่อน แต่หมู่บึ้มออกมาทีเดียวเลยนี่
คนที่ห้ามดอกม่วง เดือน3
เป็นอะไร
เอาบักม่วงป่าต้นเราไปกินเกิดดอกได้ผู้รุ่น
เป็นหรอบ่
เกิดดอกก็เด้อ
ไปได้ไปกินเลยจ้ะ
ว่า
ใกล้แล้วเนี่ย
จำได้บ่มีตู้มาคักๆ
จำได้ จำได้เยอะพี่น้อง
กินบักม่วงเป็นบักม่วงป่าน้อยนะ
ปีนี้เป็นไดวะจิ
เกิดดอกก็หัวปีอยู่นั่น แต่ว่าต้นอยู่หัน เป็นก้อนหมู่ประจำพะนะเพิ่นว่า
ใครอยู่คนบ่แพงเนาะ
บ่
เราเป็นคนใจดี เด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันแซ่บๆกันมันก็สวย
ม่วงป่า
เอากับมาแป้งคือกันล่ะ <laughs> อยากเอารถ ต้นที่ถนน
เฮาก็บอกเพิ่นเอาเอิ้นอยู่ตก
ต้นอยู่ทาง บ่แม่นอยู่ต้นอยู่ทางมันเป็นหน่วยเป็นนั่นกับ มาต่อยไปกินเด้อหมู่ ขี่รถผ่านไปผ่านมา
10 ล้อ
แม่น
600เพิ่นนำบ่นี่
รถยังก็จอดเอารถพี่น้อง
ให้เบิด ตะกี้แ
แม่สาวไปไว้สาพร้อม
ต่มันอยู่ต่ำๆก็ใครอยู่ดอกบ่ปุ๋ยมันนั่น
เดี๋ยวนี้มันเริ่มสูงเนาะ
ลุงนุ่นไปห้อนมันออก
กว่าสิฮ้อนออกรถเกี่ยวเขาก็เขาบ่ได้
อืม
ก็ต้องตัดออก
จีมันต่ำๆมันจอดอยู่เลย
มันลงมาต่ำไหลก็เขาก็งามโพด
แม่น
มันล่มมันหยังก็บ่ได้เข้า
รถก็เขาบ่ได้เนาะรถเกี่ยวเขา
ปุ้ยเอาไปตัดมันนะ
อืม ของเราอะ
หลังอ่ะหมดต้นแล้ว
ถ่ายหมู่รถมอไซค์ดอกนี่
อย่าตัด ถ้ากวนก็ได้
ยาเสียบ่ถึง
แน่
จัดไปพี่น้อง
ห่านออก
บางม่วงกะร่อนบ่แม่นติแม่มันกิน
แม่น บ่แม่นบักม่วงเจ้าชู้
หอมหวานดี
มันล้นกรอบต้น
บ่ได้ตัดดอกพี่น้อง
อืมเซาตัดแล้ว
ยันยาวบ่ถึงว่าติ
หน่วยอ่อนมันนังแซ่บ
หมดแดงเลยอยู่นี่พี่น้อง
แซ่บเลยเป็นวัยรุ่น
ไข่มดแดง
เดี๋ยว
ไม่ไงบ้าง
ตำหุ่งก็คักอยู่
คันถ้ากิน ไข่มันเราบ่ให้ไปก้อยเด้อเป็นยังรุ่น
เป็นหยัง
หืม
มันสิบ่เป็นไข่ปานนั้นละว่า
บ่ไทย
ฮ้วย
ว่าให้ไปเอาโตมัน
บ่ให้ไปเอาตัวมันก้อย
อืม โอ้ย
บ่แม่นบ่ให้ไปก้อยอยู่ต้นมันครับ
นั่นล่ะบ่ให้เอาโตมัน
ถ้าเฮาถือหม้อ ไปก้อยอยู่ต้นอะมันบ่เป็น
บ่เป็นไข่
มันแตกหนี
อืม
ตำบักขามหวานเพิ่นบ่ให้ไปกินบักส้มนะพี่น้อง
เป็นหยัง
มันสิกลายเป็นบักขามส้ม
โอ้ อืมวางกันจัง
วางหั่น ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นพะล่ำ
แล้วเห็นให้ง่ายๆก็
ก็เสียผู้เฒ่าแล้วว่า
เห็นให้ง่ายๆก็ตุ่มมือกันหน้าว่าซั่นดอก
ประมาณว่าบ่ให้อัน
กับเปีย
บ่ให้เอาอัน ยอดมันไปใส่ต้มหยังจั่งซี้แหม
อืม
เป็นปลาขามส้มคือไปเฮ็ดปลาขามหวานกัน
จักหน่อย เฮาบ่ได้ไปเอาไก่ดอกอันบักสมพญรุ่น
คือไปเคี่ยมกัน
หืม
ของพญรุ่น
โอ้เนี่ยหมู่เราปลูกไว้นี่
หาต้น
โอ้
ของผู้ใดสิเป็นหน่วยก่อน
ก็จะล้มหกรอบก็คือ
หลายอัน
ติดต่อทางตลาดไทยไว้โลดติ
อืม ขามเป
คุยแซ่บบักส้มติเด้อ
แม่น ต้นบักไฟก็ ผมก็โป่งยอดวัยรุ่น
เดี๋ยว
แม่นโป่งแล้วทางต้นคันม่อนไว้หั่นล่ะ
ปงแล้วบ่
ถ้าเที่ยวรถเขาบ่ได้
แม่น
แดงทางอีกจักหน่อยในเพิ่นน่ะ แดงทางกองเขา
ต้นลำไย
สุภาพก็แซ่บ
จะได้ขอบคุณแฟนครับสมองสมบอนนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านดงน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็เด้อ แซ่บๆกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดีไม่แห้งพี่น้อง